ไปทางซ้ายเธอซ้ายอยู่ไหน แล้วเธอเอียงทางขวาทำไม ซ้ายของฉันอยู่ทางนี้ โอเค โอเค ซ้ายดูอยู่ไหนลูก เอาใหม่เอาปอกเบอร์ห้าครั้งเราไม่ดังกว่านี้
สี่ห้า
เอาปอกใหม่อีกที
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เราให้ดีกว่าเดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ม เอาปอกไปทางซ้ายย้ายไปทางขวาเอาออกมาด้านหน้าเราหัวเราะห้าที
ห้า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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหนุ่มเสื้อดำมาหาคุณครูหน่อยเร็ว
คนไหน
เออ มานี่คุณครูครับมียาพาราไหมครับ
ทำไม
คุณครูครับ เด็กคนนี้น่าจะปวดหัว คุณครูครับมียาพาราไหม
ทำไม
ทำไมทำไม
เดี๋ยวผมถามก่อนไอ้น้องเวียนหัวหรือเปล่า เวียนหัวไหมหน้าแดงปวดหัวเปล่าพี่เชื่อว่าเองเองปวดหัวมาก เวียนหัวไหมน่าจะเวียนอยู่ คุณครูครับคนนี้เวียนแน่นอนครับ เพราะมันใส่ว่าเกิลกลับหัวครับ
โอ้โหโอ้ตาดีขนาดนั้นเลยนะเห็นเลย
ต้องเอาวอลเกิลกลับหัวลงครับ
เวลาใส่ดูด้วยลูกใส่ดูด้วย
เสือผมเวียนหัวแล้วมั้งครับยังอีกคนนี้อีกคนหนึ่งอีกยังไม่ใส่อีกยังอีก เออยังเออ ไปครับที่
รีบจัด
เออ ทั้งหมดตกมาหนึ่งครั้งสองครั้ง ครับหลังจากนี้ ผมจะแยกดังนี้ เนื่องจากว่าเช้านี้ วิชาเรามันบีบตัวลง ผมก็เลย.